ไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ทนแดดทนร้อนอีกต่อไป พนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นเดียวออกรถได้แล้วค่ะ เก๋งของเราทั้งหมดนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน เท่านั้น กระบะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้น ออกง่ายอนุมัติไวได้รถใช้แน่นอนค่ะ ใช้บัตรประชาชนกับสลิปเงินเดือนล่าสุด ออกรถได้แล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ รับดอกเบี้ยไม่ต่างจากป้ายแดงเลยค่ะ ใครที่มาหาเราเป็นที่แรกนะคะ จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการไปเลยค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ถ้าตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีสต็อกรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันค่ะ สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก แอดไลน์เพิ่มเพื่อนพี่มนต์ได้เลยค่ะ